สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas Infestation The NewZ นะวันนี้ผมก็จะมาเล่น NewZ กับเด็กดนนะซึ่งวันนี้เด็กดนเนี่ยมันจะพาผมเนี่ยไปล่าสไนนะซึ่งทำตัวเหมือนว่าตัวเปล่าแต่กลับตัวเต็มนะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำได้หรือเปล่าแล้วก็วันนี้ผมจะยังคงคอนเซปต์เดิมนะคือเราจะเปิดกล่องตามล่า skin กันเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมเนี่ยตัดภาพไปล่าสไนไก่เด็กดนกันเลยนะไป ไอ้ดน ข้างหน้ามันเยอะนะเว้ย
ว่าไงพี่ เยอะแล้วไงใครแคร์ห้าร้อยพอไหมไปกลับนครชัยแอร์ไอ้เหี้ย
ถ้างั้นเองเองยิงให้พี่นะเดี๋ยวพี่วิ่งไปเก็บของโอเคปะ
ได้ผมตัวยิงเก่า
แต่ไอคนชื่อลีโอนาร์โดเนี่ยมันยิงไม่หยุดเลยนะ
อืมเดี๋ยวมันเจอเนี่ยกูเนี่ยดับฝันพี่ภูมิลองไอ้นี่ดิกดดูดิ กดดูในเนี่ยในที่แบบมันตีกันอะ
อ่า คือมึงสอนกูแล้วกูเล่น NewZ มาเป็นปีมึงสอนกูแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นไฟลุกเลยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นไฟลุกเลย ไอ้นั่นไฟลุกเลยแบบมันมันมันร้อนแรง
ก็ไอลีโอนาร์โดมันเก่ง
มันร้อนแรงอ่ะ
แต่แต่พี่ว่าที่มันยิงได้เยอะเพราะมันไม่เจอเองหรือเปล่า
มันยังไม่เจอผมมันยังไม่เจอผม
นั่นไงกูว่าละไอ้เชี่ยน้องกูเก่งขนาดนี้
พี่ผมหน้ามึงเลย
เฮ้ยโดนเอาดิ
หัวแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาดิน้องชาย
มาดิแตกหนึ่งไอ้เหี้ย
สวย
นัดเดียวพองตายเลยพี่ภูมิ
ไอ้อะมึงด่าใครเนี่ย
พองมันพองมันพองมัน
โอเค
ไอ้เหี้ย
ไอ้โดนเดี๋ยวไปเก็บของนะพี่จะดูรอความสำเร็จของเองไอ้โดนข้างหน้ามีอีกมีอีก
เออเออเออ ตัวเต็มตัวเต็ม
ไอ้โดนพี่ว่าเราเล่นปืนกลไหม
ผมเล่นผมเปลี่ยนแล้ว
โอเคน้องชายมันอยู่หน้าเราเลย
ฮันนี่แบทเจอร์ฮันนี่แบทเจอร์
เฮ้ยเอ้ยมันเก็บของโดนตายโดน
พี่ภูมิสวยสวยพี่ภูมิสวยโอ้โห
เอาเลยน้องชายอิ่ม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 
เก่งขนาดนี้ไอ้เหี้ย สวยพี่
วู้ฮู
มีอีกไหม้วะแป๊บนึงพี่ภูมิของมันอยู่ตรงไหนวะ
ชุดใหญ่โดนพี่ขออนุญาตเก็บเลยพี่หิว
ผมก็หิว พี่ภูมิขอก้อนเหล็กพี่ภูมิ
ไอ้โดนเดี๋ยวเราไปแบ่งกันเดี๋ยวเราไปแบ่งกัน
เออเอออย่าหิวดิอย่าหิวดิ
ไอ้โดนมึงดูดไปกับกูอย่างนี้น่ะ
โอ
เฮ้ยโดน้เอาหมดเลยเหรอเป่ายงเป่าใหญ่อ่ะ
เออมันหิวไง
เรามาด้วยกันนะเนี่ย
พี่ภูมิเอาโล่ไปพี่ภูมิเอาโล่ไปพี่ภูมิผมแล้วว่าเรามาแบ่งของล่าง
อุ้ยพี่ได้ดีเอ็กซ์พี่ได้ ดี เอ็กซ์
เออเอามาแบ่งผมนี่
เฮ้ยพี่ได้ เอส พี เองเอา เอส พี ไหม
ผมเอานี่มูเซอร์เอสอาร์จีดีเซิร์ตมูเซอร์เอสอาร์จีดีเซิร์ต
เฮ้ยเอสพีมี นี่ไงเอส อาร์ จี น่ะเอาเลยน้องชาย พี่เล่น เอฟ
เฮ้ยพี่
วี ดี
เฮ้ยดิดดิดดิดอิ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ยดิทำไมแค่นี้
อิ่มแล้ว
เล่นก่อนน้องชายมาพี่ยังไม่ได้เลย
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
อุ้ยโดน
ขอยาพี่ภูมิเอาโล่ไหมพี่ภูมิเอาโล่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่จำเป็นเราเน้นโอ้ยโดน
อะไรวะ
มันมีคนยิงมา
มันยิงเหี้ยอะไรกูไม่เห็นโดนเลย
เฮ้ยมึงไม่เห็นเหรอจิ้วจิ้วจิ้ว
อะไรวะหยิบพื้นหนึ่งเธอหนึ่งจิ้วจิ้วจิ้ว
เออก็เขาต้องการลีลาของกูไอ้โดนมันยิงจากฝั่งข้ามน้ำ
เฮ้ยเหมือนมันมีคนว่ายน้ำอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงฝั่งนู้น
เอาเขาต้องการลีลามา
เออ
ไอ้โดนเอาของมาให้พี่ต่อไป
พี่ภูมิมันอยู่ฝั่งไหนพี่ภูมิกูตื่นเต้นกูไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไง
เอาเขาต้องกอริลลากูมา
ไอ้เหี้ยกูอยู่นิ่งไม่ได้พี่ภูมิกูจะโดนยิงหัว
ดอมหน่อยดอมหน่อยดอมกอริลลามา
ได้ได้ได้เอาไปเลยพี่ โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเหี้ยสองตัว
อุ้ยพี่ภูมิขนลุกขนลุกพี่ภูมิขนลุก
ไอ้โดนพี่เองวิ่งถอยมาวิ่งถอยมา
ถอยด้วย
เฮ้ยโดนมันยิงเราแล้ว
โอ้ยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
อาเจ้า ไอ้โดน มันอยู่เฮ้ย
เม็ดเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
คุยไอ้เหี้ยเหมือนเก่งนะไอ้เหี้ยเนี่ยเอามันดิ
เชี่ยน้องกูตัวแข่งเก่าไปเก็บเลยไปเก็บ
เย็ดแม่ไปไปเก็บของเก็บของเก็บของลุงวิ่ง
คือพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าเองจะเก่งขนาดไอ้
ว้ายพี่
ตอน ไอ้ตอน
จากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
น้องชายพี่
โอ้โหพี่ภูมิไม่ไหวว่ะออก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 
ออกไรไหนเองบอกสู้ต่อไงก็ลงมาลงมาแก้
ไอ้เหี้ย โอ้ใช่ครับ
แผนนี้รุ่นใหญ่เขาไม่ยอมนะ
อือหือ โอ้โหไม่มีเหมือนเคยพ่อมึงอ่ะพี่ภูมิไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า map ไอ้นี่ดีกว่า map พี วี พี ดีกว่า
อ้าวตอนกูทวนแม่งไม่เล่นอ่ะ
ไม่ผมปืนสไนหมดแล้ว
เฮ้ยตอนอ้าว
พี่ภูมิมา map พี วี พี ด่านกลนะ
อุ้ยไม่อุ้ยเกือบเข้าหัว
พี่ภูมิมา map พี วี พี ด่านกลนะไม่มีสไน
แป๊บนึงน้องชาย พี่ขออนุญาตฆ่าคนตายควายโง่ไอ้เหี้ยบาตัวเหลือนเหลือนจ้า
สวยพี่ สวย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 
ไอ้โดนพี่ยังมีชีวิตอยู่พี่ขอเล่นก่อน
โอเคพี่ภูมิงั้นเดี๋ยวผมลงไปช่วย
โอเคลงมาเลยน้องชายเดี๋ยวเราจะอิ่มไปด้วยกัน ไอ้บาตัวเหลือนมันมีเป่าด้วย
ได้พี่ภูมิ เดี๋ยวมันเจอกูไอ้เชี่ยบ้าตัวเลื้อนเนี่ยเหมือนเก่งนะ
นั่นไงไอ้เหี้ยมันลงจุดเกิดมามันจะฆ่าพี่ แต่ฝีอุ้ยโดนของมันลืมเลย
เดี๋ยวผมเล่นไอ้นี่นะ โอ้โหโง่จัดไอ้เชี่ยนี่โง่จัดนะครับเดอะเบิร์ดฟอร์รัส
โง่จริงไอ้เหี้ยมันพลาดแล้วมันมาเจอเราเหมือนเอาชีวิตมาทิ้ง
อืมไอ้เหี้ยแต่มันโดนหัวผมยิงนัดเดียวหัวแตกกับบานโยกเลย
แต่มันยิงมึงตายนะ
มันฟอร์มไปงั้นแหละไอ้เหี้ยมันก็แค่หลอยเราอะ
เฮ้ยเหมือนพี่เจอฝั่งตรงข้ามมันยิงทักทายพี่
ไปไปกำลังไปกำลังไปกำลังลงผม
โดน
มัน
ลงชุดเต็ม
ทำอะไรเพื่อน
รู้แน่เลยว่าเราเป็นคนไทย
พี่ภูมิพี่ภูมิผมลงชุดเต็ม
รอเลยจัดมาน้องชาย
ผมลงชุดเต็มเลยพี่
ลงมา พี่ขออนุญาตดีจัดของก่อนเลยพี่ไม่ค่อยหิวหรอก
กำลังเข้าพี่ภูมิกำลังเข้า
โดนวอซีเหรอ
เออรออะไรอะ
รออะไรอะนิวซี
เซิร์ฟอะไรอ่ะเล่นเลยดิ
นิวซีนิวซี
แล้วช่วงนี้กูมี macro ด้วยดิกูพร้อมอ่ะ
มาเลยโอ้อะไรครับมาโคอะไรครับมึงโดนบล็อกหมดเลยครับเออ
มาโคเฮียนิวซีใช้มาโคไม่ได้
โอ้น่าเบื่อจัดไอ้เหี้ยกูตั้งโล่ไม่เป็นไอ้เหี้ยถ้าไม่มี
มั่วแล้วมั่วแล้ว
macro อ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีฝีมือนะครับไอ้เหี้ยไข่ปิ้ง
ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้ไอ้โดนมึงขายมึงขาย solo cash ให้กูดิ
อะไรแล้วกูจะใช้อะไรอ่ะทีเนี้ย
มึงก็ไปซื้อคอร์ดแคสเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยระดับเสียโดนไม่มีตังค์ซื้อวาโลหมดแล้ว
ไอ้โดนกูอยากได้ใหม่ๆว่ะคือจริงเลยเพื่อน
ไอโดนเร็วโดน ไอโดนพี่เจอสไนหน้าเขายิงกัน
พี่
โดน
เอ็ง
ภูมิกูกำลัง
ขาย
ลงมายังเนี่ยเอ็งลงมายัง
ลงพี่ภูมิกูกำลังลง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 
ไอ้บาสตัวเหลือมันจะรูดพี่แล้ว
เอาแม่งดิมันรูด
อุ้ยโดนตรงมึงเลย
ขายให้กูได้มุ้ย
รุ่นใหญ่เขายิงกันตรงเองเลย
ไม่มีเพื่อนแล้วกูใช้อะไรเหรอเพื่อนไม่มีตังค์ซื้อ
มึงก็ซื้อไมโซโลเอ้ยคอร์ดไปเลยสามพันอ่ะเพื่อน
ไม่มีตังค์ซื้อใหม่
ตายโดนรุ่นใหญ่แตก
พี่ภูมิ สวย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 ตรงตรงไหนตายตรงไหนตายตายตรงไหนตายตรงไหน
เฮ้ย heavy ตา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 ยตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนสกอร์เมาส์สกอร์เมาส์สกอร์เมาส์
เพื่อนมันเพื่อนมันมาเก็บของ มันเก็บของแล้วตรงที่พี่มาร์คเห็นไหม
ไหนวะกูยังไม่เห็น mark มึงเลย
นี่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 
เออกำลังไป
มันเก็บของแล้ว
ผมกำลังวิ่งตั้งโล่ไปเลยวิ่งหน้าตั้งแล้ว
แต่พี่เอาแม่งเอง
พี่ภูมิยิงเหรอ
เออก็เพื่อนมาเก็บของ
ไอไอลีโอนาร์โดตายลีโอนาร์โดตาย
สวยมึงเก่งนักหรอ
ผมไม่ได้ยิง ผมไม่ได้ยิง
ไอ้พวกนี้นี่มันเก่งเพราะมันไม่เจอเราไง
คนอื่นยิง อืมเนี่ยพอเจอเราปุ๊บดุ้งหมดอ่ะเหี้ยโดนกูเม็ดเดียวหมดอ่ะทุกตัว
นั่นไงโดนเลย แต่พี่ขอข้ามมาเลย
อุ้ยพี่ภูมิมันยิงมึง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 
ใครยิงพี่บอกพี่เดี๋ยวพี่สวนแม่งเอง
ไม่รู้จากไหนไม่รู้ยิงมึง นั่นไงมันกำลังข้ามถนนมันกำลัง
อุ้ยไอ้ดอนพี่แตก
เหี้ยเหี้ยโง่จัดพี่ภูมิลงมาใหม่
อ้าวน้อง
ไม่ไม่ไม่ผมให้โอกาสพี่ลงมาใหม่นะ
โอเคงั้นพี่รอพี่แป๊บ
A few moments later.
เหี้ยเยอะจัด อุ้ยไอ้เหี้ยมันแม่นจังวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้จูนอะไรเนี่ยดูเวนตุสเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่นจริงเหมือนโปรเลย ผมออกไปนี่
ไอ้ดอนน้องชายพี่แล้วพี่กลับมาแล้วโอ้โหมีทุกอย่างยกเว้นปืนดน
พี่ภูมิผมต้องล็อกเกิดไม่มีตังค์โอ้
เราไป พี วี พี ไหม
เออไป พี วี พี ด้วยหรอปะ
ไปไป พี วี พี ดีกว่ากูกูกูกลัว
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยกูแขกตังค์เกิดแล้วกูเกิดไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้ยเจ็บหัวใจ
ไหนบอกเองรวยไง
ผมเริ่มหมดแล้วพี่ภูมิผมฟาร์มมาต้องเยอะไอ้เหี้ย
<laughs>
เริ่มหมดทีละนิดได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ็มละสองบาทโดน
โอ้ผมไม่ไม่รู้ผมไม่ได้เข้ากลุ่มซื้อขายเหี้ยไม่ได้เล่นแล้ว เนี่ยลงเซตหนึ่งอันเนี่ยซีนักหนึ่งอัน
มา เราไปพี วี พี เลยเล่นปืนกลเหรอน้อง
ใช่น้องชายเอ้ยใช่พี่ชาย
ฮะใครน้องมึง
เปล่าเปล่าผมพูดผิด ไปเซิร์ฟเวอร์พี
ถ้าลงพี
วี พี มันมันมันจะมีคนเหรอวะพี
วี พีใครจะไหวกับเราเนี่ย
วี พี มันไม่มีคน
ม
สิบคนสิบคนมัน
ี
S S N S N P คืออะไรวะ
เอ อ อะไร
มันคือ S N P อ่ะ
เอ็ม พี อะไรน้อง
มันเขียนว่า S N P แล้วมันเขียนห้ามปืนมันห้ามคนแน่เลย
เอส เอ็ม พี คือ sniper ห้ามเล่น sniper
แต่มันห้ามปืนกลนะมันกากบาทปืนกลนะ
เฮ้ยมันมันรูปมันเป็นแค่นั้นโดน เดี๋ยวพี่บอกให้ลงแบบไหนอ๋อ เอส เอ็ม พี นี่คือ sniper เราก็ไปลงนี่ดิ arena เนี่ย พี วีพีเนี่ยอีเวนต์เนี่ย
ไปเดไปเดกูไปละกูไปละ มันเป็น map อะไรก็ไม่รู้เว้ยไอ arena event เนี่ย
เซิร์ฟ นั่นแหละเราก็ลองไปดูคนเรามันก็ต้องเปิดหูเปิดตาบ้าง
โอเคเราเปิดหน้าด้วยพี่
แต่จริงเราลงตัวเปล่าไปเก็บของด่าน sniper ก็ได้นะดน
โอ้ยเอาไหมล่ะเราไปโอ้โหไอ้เหี้ยมันเป็น
แล้วโอ้
map ซ้อม
อ๋อไอ้ดนด่านนี้มันแบบยิงกันไม่หยุดเลยใช้ของอย่างเดียว
เออแต่ผมล็อกเกิด
ตาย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 หนึ่งตายสองไอพี่ตาย
ตายเหี้ยกระจอก
ไม่ด่านนี้มันใช้แค่ไอ้นี่อย่างเดียว
ออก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 เอาใหม่เอาใหม่ออกออกออกมันใช้ของ
ตายสอง ตายหมดตายโดน
มันใช้ของเราอย่างเดียวมันไม่ได้ของอย่างเงี้ย
ไม่มันมันใช้แค่ ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ไก่นี่แต่ว่าพวกปืนเรายังอยู่อ้อยกูแตก มันไม่ฝึกฝีมือไงน้องชายอย่างเองต้องฝึกกันเยอะเลย
โอ้ผมฝึกนิดเดียวพอพี่ภูมิไปไอ้นี่เลยสไนเลย
ได้เลยน้องชายเดี๋ยวพี่รอพี่ตายแป๊บ
ผมคิดสโคปนะเอาลงตัวเต็มด้วยนะอย่าลงแบบไอายนะ
นั่นไง อันนี้บอกใครเนี่ย
บอกพี่นั่นแหละ
เองบอกตัวเองหรือเปล่า
ตายไหมครับน้อง ดีมากน้องน่าจะตายตายห่าไปแล้วครับโง่แบบนั้นน่ะ
นะ ไอ้เหี้ยโดนไม่มีตังเกิดโคตรน่าอายอ่ะ ขายหน้าคนดูจัด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ครับไอเชี่ยนั่นมันโดนกูเล่นแน่ครับน้องมาผมลงละเซิร์ฟ sniper ละ
นั่นไงแป๊บหนึ่งพี่ขอหยิบสไนแป๊บ
อุ้ยสองพันสองพันห้าร้อยพ่ามึงอะกูสาพับจอมาดูไอ้เหี้ย
ปะ พี่จ่ายแบบ
อุ้ยพี่ภูมิผมยิงแม่นด้วยนะผมบอกก่อน
ใช่หรอ
อืม
เห็นเองบอกเองเป็นแบบ
ตอนนี้ผม protect อยู่ผมกำลังไปเก็บยาเขา
มือสไนเก่านี่
ผมกำลังไปเก็บยาเขา อุ้ยไอ้เหี้ยผมโดนมันเม็ดเดียว
<laughs> มาแล้วกูมาละ
อ่ะกูเล่นต่อเลยเฮียเล่นจนตังค์หมดอ่ะพี่ภูมิตังค์ผมหมดแน่
ขออนุญาตโชว์เลย
โอ้ยตังค์ผมหมดพี่ภูมิ
อ่ะจบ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 
ผมต้องไปฟาร์มไหมเฮีย
ตายหนึ่งโดน เชี่ยพี่โหดจัดเลยแต่พี่ขอหิวของก่อน
สุดยอดพี่ภูมิ
ช่วงนี้ NewZ พี่ช็อตไอ้โดนพี่ตายหนึ่งอ่ะนะเองสร้างผลงานหน่อย
ผมไม่มีของผมไม่มีของ
เองมาเก็บเองมาเก็บเองมาเอากับพี่
โอเคพี่ภูมิพี่ชายผมขอบคุณมากที่ให้โอกาสผมในวันนี้
มา ไอ้โดนพี่ไม่โดน
สวยพี่ภูมิไอ้เหี้ยยิงไม่โดนจะพูดทำไมวะ
อ่ะพูด เผื่อปลุกใจไง
โอเคพี่
เฮ้ยเหม็นว่าไอ้เหี้ยตัวเปล่าบอกกูให้ลงตัวเต็ม
เมื่อกี้ลงตัวเต็มโดนลูด
อ่ะโดน
ยิง โอ้โหพี่ภูมิ นี่ก็สวยดีครับโอ้โหแล้วให้ปืนนี้มา โอ้เอา เอ็ม หนึ่ง ดีกว่าพี่
เดี๋ยวพี่ตอบยาให้อ่ะ
โอเคพี่
พี่สงสารเองนะเนี่ยพี่ถึงให้ ไอ้โดนมันมาแล้ว
มุดหัวเอาหัวมุดอยู่เอาหัวมุดอยู่
อุ้ยมันเกือบโดนหัวน่ะไอ้โดนพี่โดนอาจารย์
พี่ภูมิหลังเข้าพี่ภูมิหลังยิงโพสยิงโพสยิง นี่ไงสัตว์พิทโคบ
ตายโดน
สวยพี่ภูมิสวยเก่งมากพี่ขอบใจ
เต็มหัวเลยไอ้เหี้ยนึกว่าตัวแข่งเก่าขี้โคบอย่างกับโป เดี๋ยวพี่จัดการให้ตัวโพสใช่ไหม
โอเคโอเคครับพี่ภูมิพี่ภูมิแป๊บนึงแป๊บนึงผมผมผมเก็บปืนอยู่
อ่ะอ่ะทำอะไรนะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
อุ้ยคิวบีนี่ปืนแรงโดน
เกียร์แม็ก
นี่ของดีจัด
โอ้เย็ดพ่อเย็ดแม่มึงว่าว่าหัวมุดอยู่กูกลัวแตก
โดนมันอยู่ไหน
มันตายมันตายมันอยู่ในบ้านมันโดนผมยิงตาย
มึงเอ้ยมึงยิงตัวเปล่าไม่ต้องพูด
ตาย
ไอ้โดนดันเลย
ดันไปไหนล่ะ
หาไง
หาใครอ่ะ
พี่เจอละเพียวโอกาสมันยืนอุ้ยไม่เข้าหัว
พี่ภูมิซ้ายเรามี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 
ตาย โดน ตายพี่ยิงตายแล้ว
เอาตัวซ้ายเลสซิ่งทูมีพี่ภูมิ ซ้าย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 สวยไอ้เหี้ย
สายตาย เชี่ยโคตรโหด ไอ้โดนคำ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 ฮะ
ตายเลยครับน้องดีมากขอเก็บปืนขอเก็บปืน เก็บปืนก่อน
เฮ้ยเราลงมาแบบรุ่นใหญ่เรามาเก็บของนะเนี่ย
พี่ภูมิพี่ภูมิของมันเยอะขอเก็บดิสก่อนไม่งั้นไม่มีเล่นตาต่อไป
โอเคโอเคเอ้ย <laughs> เก็บดิส เบอร์คำจีวาว
พี่ภูมิขอเก็บดิสนะพี่ภูมิเยอะมาก
เฮ้ยไม่เข้าหัวโดนมันเอาหัวมุดแบบ
พี่ภูมิผมเก็บดิสนะพี่ผมขอเก็บดิสนะพี่
ไม้ โอ้กูตาย
พี่ภูมิผมขอดิสนะพี่
โอ้โดนอย่าทำอย่างนั้นดิมันเสียศักดิ์ศรีแล้วนะเว้ย อย่าดีดอย่าดีดพี่ซ้ายเมียพี่ยังไม่ดีดเลย
ศักดิ์ศรีที่ไร้ค่า ไม่ดิสไม่ดิสโอเคไม่งั้นไม่ดิสครับไม่ดิส
อย่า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 
โอ้โหกูตายเลยน่าจะดิสไอ้เหี้ย
<laughs>
ยัดแม่
โดน
โอ้ยเหี้ย ปวดหัว พี่ภูมิไม่มีตังค์เกิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยผมต้องออกไปรออีกแล้วไอ้เหี้ย ยัดแม่
เงินเกิดมันยังไม่มีเลยเหรอ
มึงมาเลยมึงมาไอ้เหี้ย
ไอ้โดนพี่มาเก็บของฟรีแล้ว
ยัดแม่ โอ้ผมไม่มีแต่ตังค์เกิดตังค์เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยตังค์เหลือห้าหมื่นเกิดได้เกิดได้ ค่อยไปฟาร์มใหม่ไอ้เหี้ย
โอ้กูแตก
จี ทีเอ
พอเลยพอเลยโดน
กูไม่ฟาร์มด้วยกูฟาร์ม WarZ
มาครับทุกคนก็หลังจากที่ผมเนี่ยไปโดดร่มกับดนมาเสร็จนะวันนี้ผมก็เลยจะแวะมาเปิดกล่อง Dragon Skin สักหน่อยนะพอดีว่าผมเนี่ยอยากได้ Heavy นะเพราะช่วงหลังผมเนี่ยไม่ได้ Heavy เลยนะผมก็จะพยายามตามจนกว่ามันจะได้แล้วกันนะวันนี้ผมก็เลยแวะมาเปิดสักห้าสิบกล่องนะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้หรือเปล่านะแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมนะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ไอ้ภูมิมันดวงดีจัดๆนะเพราะว่าทำอะไรก็ดีไปหมดแต่มาดูกันว่า Heavy เนี่ยมันจะดีกับกูหรือเปล่า NewZ น่ะโอ้โหแต่ได้ skin แพงมาอยู่โอเคกอริล่ามาอุ้ย อุ้ยวันนี้แววดีนะมาแต่พวกของดีๆทั้งนั้นเลยเป็นของที่แบบได้ใช้จริงอุ้ย จะบอกนะว่าวันนี้ Heavy มา Heavy มากูกรี๊ดเลยนะ อีเหี้ยไม่มานานแล้วนะ Heavy ช่วงหลังอะออกแต่อะไรก็ไม่รู้ ชมนิดชมหน่อยออกของไม่ได้ใช้สุดยอดกูนี่มันรักมึงจริงๆออกมาทำเหี้ยอะไรเขาต้มกะลีล่าเขาใส่ Heavy กัน NewZ น้องชาย ยังฟังหรือเปล่าเนี่ยโอเค พวกสไนก็ได้นะเอาของที่ได้ใช้จริงอ่ะ ขอ Heavy ผมพูดจริงๆนะถ้าแอดมินดูอยู่นะ ไม่ออกมานานแล้วนะ Heavy อ่ะไอ้เหี้ย ไอ ดี กู bug หรือเปล่าวะตั้งแต่มียศแบบสตรีมเมอร์เนี่ยไม่มาเลย Heavy เนี่ยมันออกหน่อยกอริล่าได้อยู่ ช่วงแรกนี่เหมือนแบบมันหลอกควายให้กูมาเปิดเปิดยังไงก็ได้ Heavy โอ้แต่ก็ต้องกอริล่าชีวิต คนเราอะไรมันจะซวยได้ขนาดนั้นอุ้ยจะจะมันจะไม่มาจริงๆหรอ ไม่โจแต่ custom จริงดิ พูดแต่ skin สวยนะ ขอ Heavy สักตัวเหอะ Heavy ปีกก็ได้ขอจริงๆจากใจคนคนนี้ ตามมาหลายคลิปแล้วเป็นสิบคลิปแล้วไม่ได้เลยโอ้โห เอฟ วี ดี นี่ของดีมีราคาครับสองกล่องท้าย เฮ้ยคนเรามันก็มีอารมณ์นะเว้ยโอเคเคไนท์ อืม Heavy อ่ะมึงรู้จักหรือเปล่าหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปให้มึงดู Heavy มันเป็นยังไงหนูอุ้ย เฮ้ย Heavy อะไรอ่ะทุกคนดูดิ เฮียโคตรอลังการอะอย่างกับปีกแบบพวกแบบปีกไก่อ่ะกระตากกระตาก เนี่ย skin Heavy แบบเนี้ยมึงเคยเห็นหรือเปล่า NewZ หลังๆมึงไม่เอามาเลยนะไหนวะผมหา Heavy แป๊บ skin Heavy ใช้ไปเยอะแล้วด้วยดิ อุ้ย skin Heavy กูหายเอาดีๆมีอยู่นี่ นี่นี่หน้าตาแบบนี้มึงเห็นไหมแบบนี้ ออกให้กูหน่อยออกให้กูบ้าง มันไม่มาหลายคลิปแล้วโอเคอาเก้าสามคุยกันได้อยู่ กอริล่าไม่ใช่ไม่เหมือนเลย ไม่ได้มีความเหมือนกันเลยขอหน่อยได้ไหมโอ้ไม่คาดหวังแล้วของจะหมดแล้วโอ้ พูดเลยอยากจะร้องไห้โอ้มันจะไม่มาเลยเหรอ ไม่มาเลยก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะใครอยากให้ผมเนี่ยเปิดกล่องอะไรอีกเปิดกี่กล่องก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย